มาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ในการที่จะเติบโตและไปยังตลาดต่างประเทศนะคะ บริษัทเจนกรีนสแน็คเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบราวนี่และบราวนี่อบกรอบนะคะ แบรนด์หลักของเราก็คือแบรนด์ B Crispy และ Crispy Brownie ค่ะ นอกจากเรามีสินค้าในแบรนด์ของตัวเองแล้ว เรายังรับผลิตสินค้าในแบรนด์ของลูกค้าด้วยค่ะ บริษัทเจนกรีนสแน็คนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านบราวนี่มามากกว่า 5 ปีแล้วค่ะ สินค้าของเรานะคะมีวางจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศณตอนนี้นะคะ ในประเทศนะคะเราวางจำหน่ายที่ Big C Lotus Lemon Farm FN Outlet ส่วนในต่างประเทศณปัจจุบันนะคะ เรามีส่งออกไปยังประเทศจีน ไต้หวัน ฮ่องกงค่ะ ค่ะสำหรับยอดขายผลประกอบการในปีที่ผ่านมานะคะ เราเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ในปี 2562 นะคะ เราผลิตบราวนี่อบกรอบนะคะ ในแบรนด์ B Crispy To Go นะคะ จะเป็นซองเล็กนะคะ มากกว่า 1 ล้านซองนะคะ ในปีนี้นะคะ 2563 ค่ะ บริษัท Gen Green Snack นะคะ ต้องการที่จะอัพแบรนด์ของตัวเองให้สูงยิ่งขึ้น โดยการที่มีมาตรฐาน GMP และ HACCP นะคะ ในเบื้องต้นนะคะ เราก็มีที่ปรึกษาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ และทางโรงงานของเราก็ยังต้องฝึกอบรมพนักงาน ให้เข้าใจระบบการควบคุม GMP และ HACCP นะคะ อีกทั้งเรายังต้องดูศักยภาพของโรงงาน แล้วก็ปรับปรุงโรงงานนะคะ เบื้องต้นแล้วเราก็จะมีการควบคุมการผลิตในทุกขั้นตอนนะคะ และก็มีการจดบันทึกอย่างละเอียดเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการขอมาตรฐานค่ะ ในปีนี้นะคะเรามีการตั้งเป้าที่จะได้รับ Certificate ของ GMP และ HACCP นะคะ เพื่อกลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้นของเรานะคะในต่างประเทศค่ะ และเราคาดว่าในปีที่เราได้มาตรฐานแล้ว เราจะมียอดส่งออกเพิ่มขึ้นถึง 200% จากยอดเดิมค่ะ ในการขอมาตรฐาน GMP และ HACCP นะคะ อุปสรรคของเรานะคะ น่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ค่ะ เพราะว่าเราเติบโตมาจาก SME ที่เล็กนะคะ เราใช้พื้นที่อันจำกัดนะคะ การขยับขยายอะไรก็ค่อนข้างลำบาก แต่ด้วยการที่เรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเราจึงมีโฟลว์การผลิตนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการพัฒนาและการปรับปรุงสถานที่ผลิตและการควบคุมมาตรฐานต่างๆนะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะได้ใบ Certificate ของ GMP และ HACCP ภายในปีนี้ค่ะ การทำมาตรฐานครั้งนี้นะคะ บริษัทมีความพึงพอใจมากนะคะ เพราะว่าได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถนำระบบมาปฏิบัติงานได้จริงนะคะ สามารถที่จะควบคุมจุดต่างๆนะคะ ไม่ให้เกิดความผิดพลาด แล้วก็มีความสะอาดมีมาตรฐานด้วยค่ะ ในปี 2564 ค่ะ เราจะขยายตลาดไปยังต่างประเทศนะคะ ด้วยความมั่นใจนะคะ เพราะว่ามาตรฐานอยู่กับเราแล้วนะคะ เราเตรียมการสร้างมาตรฐานและก็พร้อมที่จะทะยานไปยังตลาดต่างประเทศในปีหน้าแน่นอนค่ะ การขอมาตรฐานนะคะจะทำให้เราเติบโตขึ้นได้อย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็แตกต่างจาก ธุรกิจที่เหมือนกันนะคะ สามารถไปขอคำปรึกษาได้ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 นะคะสำหรับโครงการที่ขอมาตรฐานครั้งนี้ ที่บริษัทเจนกรีนสแน็คได้รับนะคะ สามารถทำให้เรานะคะ มีมาตรฐานทำให้เราสามารถไปแข่งขันได้ในตลาดสากลนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ให้ความรู้เราตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่จับมือเราทำเอกสารจนถึงขั้นขอมาตรฐานเลยนะคะทำให้เรามีความมั่นใจนะคะ และที่สำคัญค่ะ save ทั้งเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการขอมาตรฐาน ซึ่งมันเยอะมากนะคะผู้ประกอบการ SME นะคะ สามารถที่จะเข้าไปติดต่อศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 ได้นะคะ โครงการดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ